สอนวิธีการหาของทำเบ็ดกีตาร์ดวงดาวกัน ขั้นแรกให้เราไปที่ห้องดนตรีก่อนนะครับ จากนั้นใช้โทเทม Starfall แล้วให้เรากดไปที่เครื่องดนตรีทั้งหมด สาม ชิ้น ก็คือกีตาร์กลองและไมค์ให้มีเสียงนะครับ พอกดครบเนี่ยเราจะถูก warp ไปอีกห้องนึง จะเป็นห้องดวงดาวของ เอ็น พี ซี กีตาร์ใหม่นะครับ ให้เราโดดขึ้นไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ โดยห้ามตกและชนเพดาน เพราะเราจะตุยได้นะครับ พอรับ quest มาแล้วนะครับ เราจะต้องตามหาของและปลาตาม list นี้เลย โดยชิ้นแรกนะครับ เราจะต้องตามหา Radiant Crystal ติดสถานะต่างๆ โดยสามารถใช้เบ็ดตามนี้ตกได้เลยนะครับ พอตกมาได้ครบแล้วเนี่ยให้เรากลับไปที่เมอร์ลินแล้วกด craft ได้เลยนะครับ เราก็จะได้ Dusky Thread มานะครับ ชิ้นต่อไปที่ทำคือคอกีตาร์หรือ Astronomical Fretboard นะครับ ให้เราตามหา Cursed Island ก่อนนะครับ โดยเกาะนี้จะโผล่ขึ้นมาเฉพาะฤดู Autumn หรือสปริงเท่านั้นนะครับ ให้เรารีไปกลางคืนนะครับพร้อมกับใช้โทเทมหมอก ก็จะมีเกาะนี้โผล่ขึ้นมา โดยเกาะนี้ก็จะมีบ้านอยู่นะครับ และตรงหน้าบ้านเนี่ย ถ้าเกิดเรารอจนถึงเที่ยงคืนหรือพระจันทร์อยู่บนหัวเราเนี่ย จะมี เอ็น พี ซี เกิดขึ้นมานะครับ ให้เราวางของ สาม อย่างนี้ลงไปกองไฟหน้า เอ็น พี ซี นะครับ เราจะได้คอกีตาร์มา และชิ้นต่อไปคือ Twilight Plex นะครับ เอ็น พี ซี เราจะทำ quest เนี่ยจะอยู่บนสุดของภูเขาน้ำแข็งนะครับ ถ้าเกิดใครมีนกหวีดนะครับสามารถ warp มาบนสุดแล้วปีนตามบันไดไปได้เลย พอปีนถึงบนสุดเนี่ยให้เราถือปลา Flying Fish ที่ติดสถานะ Heavenly ขึ้นมานะครับ พอถือปุ๊บเนี่ยก็จะมี เอ็น พี ซี โผล่ขึ้นมาเลย ให้เราเอา Moonwood ติดสถานะ Bless ให้กับ เอ็น พี ซี นะครับ แล้วเราก็จะได้ Twilight Page มานะครับ และนอกจากของ สาม อย่างที่ผ่านมานะครับปลาต่างๆ เราสามารถหาตกได้ตามนี้เลย และหลังจากที่เราทำทุก quest เสร็จนะครับ ให้เรากลับมาที่ห้อง เอ็น พี ซี กีตาร์ดวงดาวนะครับ แล้วกดส่ง quest พอเราส่งเสร็จเนี่ยตัวละครเราจะตุยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้กีตาร์ดวงดาวมาใช้แล้วนะครับผม ใครที่สงสัยหรือติดปัญหาตรงไหนนะครับ กดติดตามแล้วกดคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย